เรียบร้อย มาเบิ่งแหน่
เยี่ยมเลย
สวัสดีจ้า พ้อกับช่องเขียวขี้เหล็กอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิมาปลูกมันเนาะพี่น้อง ไปเลยจ้า เอาลำมาฟันเลือกก่อนจ้ะ เลือกฟันลำมันก่อน ฟันแล้วจั่งไปปลูกตามร่องนี่แหละจ้ะ นี่ไถร่องไว้แล้ว ป้าเพิ่นก็ปลูกอยู่ทางนั้นพุ้น เอา เลือก เลือก วางแล้วจั่งปลูกจ้ะ จ้า ขั้นตอนต่อไปกะวางลำมันเนาะจ้ะ วางเป็นแนวเป็นแนวไปเนาะจ้ะ ระยะห่างก็ประมาณศอกหนึ่งเนาะจ้ะ วางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจั่งสิได้ภาพที่สวยงาม
เข้าไป
ที่บ่
มาที่ดอก มันที่อยู่แน่อยู่ล่ะ คันที่แน่ก็เก็บออกเอาตัวนั้น
บ่เป็นหยังดอกเนาะ ลักษณะการปลูก หัวตัวนี้จ้ะ เอาขึ้นทางเทิงนี่ ปุ่มต่อปุ่มนี่จ้ะ เอาขึ้นทางเทิงจ้ะ มาเลยค่ะ เสียบลงไปก็บ่ต้องหลาย ประมาณนี้ก็ได้ ส่ำนี้เนาะ
ยาวไป ยาวไป เสียบเที่ยงๆ เสียบเที่ยง
ๆ เที่ยงเลย
ยังโอ ยังงู ยังงู
เสียบตรงๆ พร้อมแล้วจ้ะ จักนาทีหนึ่งก็พอ ข้อยบ่เห็นหุงเลย ฟันเพิ่มจ้ะ ฟันเพิ่มมันบ่พอเนาะ ฟันไว้ถ้าไปเสียบ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งและมาติดตามเนาะ มื้อนี้ก็ 4 โมงแลงแล้วจ้า ก็สิได้เวลาเมือแล้ว เมื่อยแดดคักจ้า ปลูกก็เมื่อยคักจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อ ช่องเขียวขี้เหล็กเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงความ